เอาไว้วันหลังเพราะงานยังมี งานยังมี อ่าเดี๋ยวมาช่วงเช้าเอาเนาะ
เราจะนั่งตรงนี้กะหรือว่าจะตรงเมื่อกี้ที่พี่บอก
ใครมา บ่าวแก้วสบายดีตรงเนี้ย นี่ดูน้ำตกดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวเอาน้ำตก เดี๋ยวเอาท่านี้ก่อนท่านี้ก่อนตืด เอาไฮไลท์นิดนึง ไฮไลท์ดูบรรยากาศ
So this is like very, like if you want to northern Thai food, this is very northern.
มีฝรั่งด้วยนะ
Right, right side, this is very
บ่าวเลยนะบ่าวแอ้เหรอ อ๋อบ่าวแอ้สบายดี มองเป็นบ่าวแก้วตาลายใส่แว่นดำนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านเลยเนาะ นี่เดี๋ยวดูบรรยากาศนี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะ บอกได้เลยบรรยากาศที่นี่ เย็นสบายเงียบสงบ พี่พรถ่ายหน่อยนี่
ไม่ต้องตกใจนะ
ไม่ต้องตกใจนะ
เขาเรียกไปเอากาแฟ
เขาเรียกว่าเอาแฟถ่ายท่านี้ไม่ต้องเอาถือกล้องได้ไหมเอาแบบว่าไม่ต้องแบบไม่เห็นกล้องนะ
No, you can just
ผมยาวไม่ได้ไปโอเค
I'm the only one
อืม
because it's always
พี่ไปเอากาแฟกันเลย
โอเคเผื่อด้วยนะ
ก็ใช่ดิ
<laughs> ใช่สิ เฮ้ยนี่ดูน้ำตก นี่ดูน้ำตกสวยไหม
I'll honestly try anything as long as it doesn't smell disgusting and I, there's not like a chance that I'm gonna get like a disease.
อื ม
Because I have a problem. Some of their stuff does smell bad though. There's a lot of fermented.
โอ้โหเห็นไหมคะเนี่ย
Stuff, so like you make it smell.
ดูดูน้ำตกนี่ นี่อยู่ในป่าจริงนะเนี่ย
Yeah,
เห็นไหมคะ อืมไล่ไล่ให้ดูเลย
Some of their stuff is very, very strong.
สวัสดีทุกท่านนะคะ โอ้ธรรมชาตินะคะ น้ำตกไหลแบบธรรมชาตินะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ แล้วก็ข้างล่างใสมาก ข้างล่างใสดูน้ำไหลจากธรรมชาติเห็นไหมคะ
อืมนี่ถ้าอัน ถ้าหน้าฝนน่าจะน้ำเยอะกว่านี้เนาะ
ใช่เห็นไหมคะ น้ำไหลธรรมชาตินะคะจากบนเขาลงมานะคะ
เนี่ยวันนั้นที่ไปนั่งชิงช้า
อ่า นี่นะคะ ไหลลงมา อันนี้กำลังไฮไลท์ นี่เห็นไหมคะ ไหลธรรมชาติ
อืมมาจากดอยอะเนาะ
ใช่
นี่ไม่ไม่ตรง
แล้วก็ดูน้ำ
นี่
ลงมาแล้วก็ใสมาก
เราไปเข้าห้องน้ำกันนะ
อืม
โอเคเอาน้ำนี่ไว้
อืม
ไปเข้าห้องน้ำเลย
อืม โอเค นี่นะคะ น้ำไหลจากเขานะคะ น้ำธรรมชาตินะคะ เสียงน้ำไหมคะ ไหลอยู่นู้นเขาอยู่บนเขาด้วยนะคะ เนี่ย แล้วก็ไหลลงมานะ นี่นะคะ บรรยากาศดีมาก เย็นสบายเงียบสงบ เห็นไหมคะ น้ำใสมากคุณข้าวหอม พี่ข้าวหอมเห็นไหมคะ น้ำใสมากเห็นไหมคะ นี่โอ้เดี๋ยวลงไปข้างล่าง ก็ เอากระเป๋าวางไว้นี่ เดี๋ยวมีบันไดลงเดินลงเดินด้วยนะ นี่ ตืดตืดตืด เอาธรรมชาติหน่อยนี้ไหม เอาแล้วก็ธรรมชาติ ธรรมสวยงาม <laughs> โอ้ย บอกว่าธรรมชาติสวยงามไม่ใช่คนสวยงามกำลังจะแพนกล้องมาหาตัวเองพอดีเลย พี่มาศเห็นไหมพี่มาศหรือติมเอาธรรมชาติ